พี่น้องครับมื้อนี้บ่าวโบเองก็ถือว่านัดกับบ่าวแจ๊บไว้นะฮะจะพาบ่าวแจ๊บมา อ่า เบิ่งความตื่นตาความตื่นใจและกับความศรีวิไลอีกหนึ่งสถานที่ของประเทศไทยนะฮะ โอ้โหมุมนี้เนี่ยจะมองเห็น ตึกช้างอีก อีกมุมมุมหนึ่งนะครับพี่น้องครับอ่า เป็นเฟรเนาะวันนี้เนาะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โห
สบายดีบ่าวแจ๊บ
สบายดีสบายดีโอ้ยสุดยอดไม่ได้เจอกันอาทิตย์หนึ่งสมอง
อาทิตย์หนึ่งวะไปใส่มาเดี๋ยวนี้
ไประยองเด้มื้อ
ไปเฮ็ดหยังระยอง
ไปหาหมูนี่แหละไปหา
หาหมูหรือหาจ่า
หาหมูนี่แหละ
หรือหาผู้กอง
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะวันนี้พบพอกับบ่าวแจ๊บเดี๋ยววันนี้เอ้า
พ่อกับบ่โบ
เป็นหยังคืออยากจะมาเที่ยวเมืองเอ้ในกรุงเทพแท้เจ้านะ
โอ้ยมันม่วนเนาะมีแต่มันงาม
อ่าเถอะ
เริ่มติดใจแล้วได้นี่กรุงเทพนะ
เบิ่งลุกขึ้นเบิ่งได้อยากเห็นนะก็ใส่เกือบงามแท้วันนี้
บ่นี่บ่เกิดเกิดเก่านะ
กางเกงนี่กางเกงเมียบ่
เก่งเจ้าของนี่แหละ
ฮะ
เมียบ่มีเนาะเอา
สร้างว่าบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บ
ฮะ
จะเห็นรถไฟบ่นั่น
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ จะโชว์ความ
อ๋อ
ท่าดีใจอย่าดู
ว้าวนี่แหละค่ะดีใจ
มีอีกสิ่งหนึ่งที่พออยากจะบอกเจ้า
เป็นไหน
เจ้าสิบอกว่าโอ้โห
ใส่บาโบคือหยัง
เจ้าตามข่อยมานี่บ่าวแจ๊บ
ใส่ใส่บาโบ
มานี่มานี่บ่าวแจ๊บเจ้าเห็นอีหยังบ่ สิ่งที่อยากให้บ่าวแจ๊บเห็นเนี่ยคือจังบ่าวบูตามหามาหลายครั้งนะฮะ
อย่าบอกนะรถ
บ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บเป็นอีหยังนี่บ่าวแจ๊บ
โอ้
มันอีหยังนี่
ตึกสามขาพี่น้อง
ฮะ ตึกอีหยัง
เหมือนตึกสามขาจะเบิ่งตึกสามขา
ตึกสามขาอีหยังนี่เนี่ย
ตึกหยังสันนี่
ตึกช้างนี่เนี่ย
ตึกช้างวันนี้โอ้ย
จะเบิ่งที่ไหนมีหูมีตามีง่วงนี่นะมีขาเด้
โอ้มีหูมีตาข้างแน่มี มีงา โอ้มีงาข้างแน่แน่บ่โบโอ้
ฮะ
เออตึกโอ้
ได้เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วมันรูปทรงคือช้างข้างนอกเบิ่งเออ
เอากระตึกช้างเนาะ
เออ
นี่แหละคือสิ่งที่บาวโบอยากให้บ่าวแจ๊บได้เห็นและก็ได้มาสัมผัสน้ำบาวโบเด้
เพิ่นก็สร้างเฮ็ดเนาะบ่โบ
บ่าวแจ๊บ เดี๋ยวเขาย่างลงไปข้างล่างบ่ไปมุมนั้นมองขึ้นมาเห็นสิ่งงามนี่บ่าวแจ๊บ
ไปไปเบิ่ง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 กัน
โอ้ยเนาะบ่าวแจ๊บเอ้ยเอาจะบ่ฮู้ที่เราไปตึกช้าง
บ่ฮู้แล้วเนาะก็
เอามาทีแรกเฮ็ดจังได๋มาทีแรก
มาทีแรกก็เบิ่งนี่บ่ได้ก็บ่ได้สังเกตหูบ่ได้สังเกตตาเพิ่นเนาะพอเบิ่งไปอ้าวบ่โบเว้ามันสังเกตเออคือนี่นะเรียตาก็มีเรียตาก็เห็นบ่ตาก็มีตาได้ไหน
ฮะ มีตา
มีงานน่ะมีหูน่ะหูน่ะนะ
มีหู <laughs> มีลำตัวมีขาเนี่ย
เออ
บ่าวแจ๊บนี่คือตึกช้างนี่บ่าวแจ๊บ
เบิ่งทรงแล้วคืออีหลีบ่เบิ่งข้างๆนี่คือ
โอ้ยมานี่บ่าวแจ๊บมานี่
ไปไปบ่
สิถามเจ้าเนี่ยไปไสมาตั้งหลายมื้อเนี่ยบ่เห็นเก็บซี่คิดฮอดเดี๋ยวนี้
ไปไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกที่นั่นนี่แหละ
โอ
ไปหาหมู่แล้วก็
้
คิดดูว่าที่นี่ต้องนัดมาโบแหละต้องต้องมาหามาโบ
บ่าวแจ๊บ
หืม
พบพอกันมื้อนี้ บ่าวแจ๊บบ่มีเมียแม่นบ่
บ่มี
เอฟ ซี อยากขอคำคมหนึ่งคำคมจากบ่าวแจ๊บคำคมแห่งความฮักว่าจังได ผิดหวังก็ได้อิหยังก็ได้ว่ามาจากหนึ่งคำคมให้ฟังเลยนะ
คำ คำคมบ่
เอาคำคมหนึ่งน้ำคำคมเนี่ยซึ้งๆเลย
โอ้เจ็บสิมีบ่คำคมเนาะ
ฮะ
<laughs> มันสิมีบ่คำคม
โอ้ยเนาะ
คือคือ
จากใจ
นิยามของความฮักนี่บ่ คือบ่แจ๊บมันมีพบแต่ความผิดหวังเนาะมันก็เลย
อ้าว
มันอาจจะ มันบ่บ่เคยมีความโมเมนต์ที่มีความสุขมันเลยเห็นให้ทัศนคติในเรื่องความฮักอาจจะบ่ ดีคือคนอื่นมันเลยบ่มีความทรงจำตรงนั้นมันอาจจะบ่มีคำคมให้นะบ่
โอ้ยบ่าวแจ๊บเนาะ เอาไป
ไปไป มันคิดก่อนสัตว์คิดก่อน <laughs>
สิพาบ่าวแจ๊บลงไปด้านล่างเนี่ยมื้อนี้